สวัสดีครับ คลิปนี้สิพาทุกคนมาจัดสวนอยู่ข้างๆ บ้านครับ ต้นนี้เป็นต้นทองอุไรครับ ความเชื่อของเพิ่นก็เพิ่นว่าเป็นต้นไม้มงคล เฮ็ดให้ผู้เจ้าของบ้านมีโชคมีลาภ ร่ำรวยเงินทองเนาะครับ ต้นนี้ปลูกไว้หลายเดือนแล้วครับ ปลูกไว้สี่ต้นอยู่ข้างบ้าน ตอนนี้ความสูงเพิ่นได้ที่แล้วครับ ลุงทูนก็เลยสิทำการดัดเพิ่นครับ ดัดต้นเพิ่นให้เป็นตามรูปทรงที่เราต้องการนี่ครับ อันดับแรกเราก็ใส่เสามันก่อนครับ แต่ละต้น ใส่เสาแล้วก็ผูกมัดคานมัน คานมันลุงทูนเอาเป็นเหล็กครับ มันมีเหล็กเหลืออยู่พอดี ความยาวมันก็ได้พอดี ก็เลยเอาเหล็กมัดด้านบนไว้เลยครับ เสี่ยเสกก็ทำการขุดหลุมฝังหลักครับ ลุงทูนก็มัดข้างบนไว้ก่อน เดี๋ยวมันสิหล่นลงครับ ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้มันรกครับ เบิ่งนี่ครับ ต้นมันมันรก มันบ่เป็นทรงตามที่เราต้องการเนาะครับ เวลาต้นมันใหญ่ขึ้น มันก็เอนไปซ้ายเอนไปขวา แล้วแต่ทิศทางมันครับ ก็เลยต้องทำการรวบต้นมันไว้ ดัดตามทรงที่เราต้องการ แต่ตอนแรกเราต้องเฮ็ดโครงสร้างมันก่อน ว่าเราจะเอาทรงใด เอาเป็นโค้งๆ กลมๆ ก็ได้ครับ เอาเป็นเหลี่ยมๆ ก็ได้ แล้วแต่ผู้ใดมัก แต่ว่าทรงเป็นเหลี่ยมๆ นี่ลุงทูนว่ามันง่ายสุดครับ หลังจากที่ใส่คานใส่เสามันเรียบร้อย ก็ดัดต้นมันครับ อย่าดัดมาแฮงนะครับ ดัดมาเบาๆ ดัดพอมันโค้งได้ครับ ดัดมาแล้วเราก็ทำการมัดกับตัวคานของเรานี่ครับ ดึงเข้ามามัดทีละกิ่งทีละกิ่งครับ มัดช่วงบนนำ ช่วงล่างนำ นี่ครับ ช่วงลำต้นมันเราก็รวบเข้าไปครับ เฮ็ดไปกับเสี่ยเสกครับ มื้อนี้ฝนบ่ตกช่วงแลงๆ อากาศบ่ฮ้อนปานใดก็เลยมีเวลาว่างก็เลยเฮ็ดครับ รวบต้นมันเข้าไปเลยครับ ทีละกิ่งทีละกิ่ง ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดก็เบิ่งวิธีการนี้ได้เด้อครับ แต่ว่าเราต้องปลูกไว้โดนเติบแล้วครับ บำรุงมันแหน่ รดน้ำใส่ปุ๋ยมันแหน่ครับ ให้ต้นมันเกิดสูงๆ นะครับ เวลาเราดัด เราจั่งสิดัดได้ตามรูปทรงเพิ่น นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ลุงทูนดัดให้มันเป็นซุ้มครับ แล้วก็สิเอาโต๊ะมาวางครับ ไว้ถ้านั่ง ช่วงใดที่มันบ่มีแดด เช้าแหน่ ตอนแลงแหน่ครับ ไว้ถ้ามานั่งเล่น นั่งกินกาแฟ กินน้ำ กินหยังไป หนักครับ โต๊ะตัวนี้ ก็เลยต้องใช้รถเข็นครับ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวตอนนี้ มันค่อนข้างที่จะลำบากแหน่จักหน่อย โต๊ะตั้งไว้อยู่หน้าบ้าน มันก็บ่ค่อยมีคนนั่งครับ เพราะหม่องหั้นมันแดด อยู่หน้าบ้านมันบ่มีฮ่มครับ ได้โอกาสก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งครับ ถ้ามันดอกมาแล้วมันสิงามครับ มันสิเป็นตามรูปทรงที่เราดัดไว้ มันก็สิออกดอกให้เราเห็นก็สิสวยงามอยู่ล่ะครับ เอาโต๊ะมาใส่ทั้งหมดสามโต๊ะครับ โต๊ะนั่ง ตัวนี้มันเป็นปูนครับนี่ มันหนักแหน่จักหน่อย เอามาไว้นั่งอยู่ใต้ซุ้มมันครับนี่ เวลาผ่านไปอีกจักหน่อย ต้นมันก็สิใหญ่ขึ้นอีกครับ มันก็สิแตกกิ่งแตกก้านออกอีกครับ เราก็ค่อยๆ รวบเข้าทีละหน่อยครับ อันใดที่มันบ่ยาวแฮงครับ เราก็ปล่อยไว้ บ่จำเป็นต้องรวบเข้าก็ได้ครับ รวบเฉพาะต้นใดที่มันยาวๆ เสร็จแล้วก็เอาต้นโป๊ยเซียนครับ โป๊ยเซียนที่อยู่หน้าบ้านนะครับ เอามาวางไว้ในโคนต้นมัน ให้มันเป็นพุ่มครับ บ่ค่อยได้ดูแลมันปานใด มันก็บ่ค่อยงามครับ หญ้าขึ้นเต็มเลยครับ นี่ มีแต่หญ้านะครับ ลุงก็เลยเอามาตั้งไว้ข้างเก้าอี้นั่งนี่แหละครับ ไว้แต่ละมุมแต่ละมุมไป ถ้ามันออกดอกพร้อมกันนี่ คือสิงามครับ ถึงช่วงนั้นเดี๋ยวสิถ่ายรูปถ่ายวิดีโออัดลงให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ช่วงนี้กำลังเริ่มเฮ็ดบำรุงมันก่อนครับ ด้านบนพอแต่มันแตกกิ่งยาวๆ อีก ลุงทูลก็สิแผ่ออกมาให้มันเป็นคล้ายๆ หลังคาครับ ช่วงนี้ต้นมันยังน้อยอยู่ครับ ดัดไปก่อนครับ ดัดให้มันเป็นรูปทรงไปก่อน ค่อยๆ เฮ็ดไปครับ แล้วต้นมันยาวทีเดียวเฮาดัดมันยากครับ ต้นมันใหญ่แต่เฮาดัดมันโค้งมันแฮง มันอาจสิหักได้นะครับ ดัดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ มันใหญ่ขึ้นไป มันเป็นซุ้มเป็นหลังคาให้เฮา อย่างน้อยก็สิกันแดดให้อยู่ครับ อันนี้กระถางใหญ่ต้นโป๊ยเซียน ล้มครับ ฝนตกมื้อนั้น วางไว้ในดิน กระถางมันเอนลงครับ ตัวนี้กระถางใหญ่แน่ ตัวนี้สิงามแน่ครับนี่ แต่ว่ามันล้มพับไปด้านหนึ่งแล้วครับนะ หลังจากเสร็จแล้วครับ เก็บกวาดทำความสะอาดครับ ปกติด้านข้างเฮือนนี่บ่ค่อยมีไผมานั่งเล่นเนาะครับ มันค่อนข้างจะรกแน่ หญ้ามันหลาย พอดีกับปลูกต้นทองอุไรไว้ มันยาวก็เลย จัดการให้มันเป็นพื้นที่นั่งเล่นครับ บริเวณรอบบ้านเฮา จัดให้มันสวยงามครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ สวยงามครับ ตอนที่มันดอก ออกสีเหลืองๆ นะครับ ลุงว่ามันสิงามอยู่ครับ ถึงตอนนั้นเดี๋ยวถ่ายลงคลิปให้เบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อครับ สวัสดีครับ